Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat.
สวัสดีครับจากเพจ PKJ Group นะครับ วันนี้จะมา แนะนำโน้ตบุ๊ก gaming สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือสอง แต่สภาพสวยมาก อายุน้อยด้วย เป็น MSI นะครับ ขอผมดูรุ่นก่อน เป็น GF63 นะครับ ตัวเป็นรุ่นตัวเล็กที่จะไม่มีnumpad นะครับผม สเปคค่อนข้างโอเคเลย เหมาะสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมโดยเฉพาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันก่อนดีกว่า นี่นะครับ เป็นสเปคของเครื่องตัวนี้ อาจจะดูกันใกล้ๆหน่อย เป็น i5 Gen 11 นะครับ 11400H มาเป็น RAM 16 ตัวนี้ไม่ต้องเอาไปอัพเลย ใช้งานได้สบาย SSD นะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยเป็นเรื่องของ SSD คือตัวนี้จะมาเป็น 512 สเปคเดิมๆ แต่ผมใส่เป็น480 เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง เผื่อใครเน้นเก็บเกมตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลย ในส่วนของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอนะครับจะมีเป็น GTX 1650 แต่เป็น Max Q นะครับ ก็คือค่อนข้างดีกว่าตัว 1650 ธรรมดา แต่จริงๆ สเปคก็สามารถเล่นเกม ได้สบายอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะปรับเป็น High หรือ Low อะไรพวกนี้ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปว่าเกมแต่ละเกมมัน เล่นได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูbody โดยรอบก่อน ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าอายุเครื่องแค่ประมาณสัก 4 เดือน ประกันยังเหลือสบายๆเลย แถมอัปเกรดมาแล้วด้วย สวยเลย เดี๋ยวดู ฝาพับนะครับ รอยไม่มีเลย มีแต่รอยนิ้วมือที่ผม จับเนี่ยแหละ รอยขีดข่วนไม่มีเลย ตามมุม ดูกล้องโฟกัสไหมนะครับ มุมไม่มีบุบแตก ถือว่าสภาพสวยเลย นี่นะครับ พอร์ตการใช้งานก็ถือว่าให้ เยอะพอสมควรเลย แบตไม่มีบวม ฝายังสนิทกันอยู่ นี่ครับ ด้านหลังตามที่ชอบให้ดูเลย น็อตอยู่ครบทุกจุดนะครับ สภาพสวยๆ รอยไม่มี เยี่ยมเลย แล้วเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันสักหน่อยดีกว่า ตาม step ที่ผมชอบ test นะครับ เริ่มจาก Wi-Fi ก่อนเลย รับสัญญาณได้เต็มนะครับ เป็นเรื่องที่ ผมค่อนข้างซีเรียส เพราะว่ามันมองยากเวลารับเครื่องมา บางทีเหมือนจะดี แต่บางทีก็รับสัญญาณได้แค่แบบขีดสองขีดทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน ต่อมาจะเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะ test กดคีย์บอร์ดให้ คีย์บอร์ดใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ กดแบบเรียวๆไปเลย เผื่อลูกค้าสงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้เป็นคีย์บอร์ด ghosting คือผมเคยเจอเคสอยู่เคสหนึ่ง test ด้วยคีย์บอร์ด ghosting กดติดทุกปุ่ม แต่เวลาพิมพ์จริงๆมัน ใช้งานไม่ได้ ซึ่งผมก็ยังหาคำตอบให้ลูกค้าไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไร แต่ถ้าเผื่อจาก ประสบการณ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดมีปัญหา นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะมาทำการ test หน้าจอกันสักหน่อยนะครับ ว่า ขอบดำหรือมี dead byte หรือเปล่านะครับ ให้ดูก่อนเลย นี่สีขาว จริงๆผมว่าไม่ค่อยจะเจอนะครับ พวกเครื่องใหม่ๆ จอยังโอเคอยู่ ลูกค้าผมใช้น้อยด้วยเครื่องเนี้ย นี่เป็น สีดำ จริงๆผม test ไว้แล้วแหละ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิป จอค่อนข้างโอเคเลย ส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นนะครับ เห็น พอเป็นสีดำแล้วมันจะเห็นฝุ่นง่าย สีแดงใหม่ เมื่อกี้มือลั่นครับ สวยเลย สีเขียวเนี่ยผมจะเห็นจุดพวกจุดเดทบ่อย แต่เครื่องนี้ผมยังไม่เจอนะ สภาพสวย แล้วก็สีน้ำเงิน โอเคเลย แต่เดี๋ยวยังไงตอนที่มารับเครื่องอะไรพวกนี้สามารถดู test อีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้ามาที่ร้านผมเนี่ยสามารถที่จะนั่ง test เอาให้สบายใจได้เลย ไม่มีปัญหา นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพอร์ต เมื่อกี้ผมยังไม่ได้แนะนำเนาะ พอร์ตก็จะมีเป็นพอร์ต LAN Type C แล้วก็ USB 3 2 จุด ตัวนี้เจ๋งตรงที่มีหูฟังและไมโครโฟนแยก เป็นพวกเล่นเกมส่วนใหญ่จะมีแยกครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก Workstation หรือว่าเครื่องทั่วๆไป มันจะมีพอร์ตแค่หูฟังมาพอร์ตเดียว ด้านข้างจะเป็นรูอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น USB เท่ากับว่าเครื่องนี้มี USB ทั้งหมด 3 ช่อง ถ้าไม่พอใช้ก็สามารถที่จะซื้อพวกUSB Hub Switch มาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ตัวพอร์ต USB ให้ว่าใช้งานได้ไหมนะครับUSB detect แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูพอร์ตที่ 2 แล้วก็พอร์ตที่ 3 นะครับ โอเค USB ใช้งานได้ปกติครับผมตัวนี้ไม่มี card reader นะครับ ถ้าเผื่อเครื่องไหนมี card reader ผมก็จะ test card reader ให้ด้วย อ้อมีพอร์ตหนึ่งผมยังไม่ได้บอกอยู่ด้านหลัง เป็น HDMI out นะครับ นี่ เผื่อใครเอาไว้ต่อจอแยกอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียงลำโพงให้ดูว่าเสียงแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใช้เป็นโฆษณาเลยแล้วกัน
Good morning, everyone. Shine มา shine on ด้วยกัน Only work hard และคืนนี้มา play hard and party กันนะ See you tonight. I'm shining wow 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 shake it loud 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 Say wow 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 come and kiss me now come and kiss ติดใจ
เสียงลำโพงยังโอเคดีนะครับ ไม่แตก ค่อนข้างโอเคสำหรับเครื่องนี้เลยถือว่าเป็นตัวเครื่องตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าประกันเดินไปแค่ประมาณ 4 เดือน แล้วก็มีการอัปเกรด SSD เพิ่มอีก 1 ลูกด้วย ถือว่าใครที่อยากได้เครื่องที่เอาไปแล้วไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมใช้ได้ยาวๆ ตัวนี้โอเคเลย ส่วนค่าตัวตัวเนี้ย ถ้าเป็นมือหนึ่งตอนที่ลูกค้าผมซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 33,000 แต่ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 21,000 ถือว่าลดมาจากมือหนึ่งได้เยอะมากแถมประกันรันไปแค่นิดเดียวด้วย ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ ก็เผื่อใครสนใจโน้ตบุ๊กมือสอง ราคาไม่แพงมาก เอาไว้สำหรับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงทำงาน ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับผม ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะครับ ก็มีน้องๆแอดมินคอยตอบ ยังไงขอบคุณมากนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการ test 3D Mark นะครับผม เป็น โปรแกรมสำหรับ test เครื่อง จริงๆมันก็เป็นการ test เครื่องเบื้องต้นสำหรับผมแหละ นี่นะครับ อันนี้ก็จะบอกสเปค ของเครื่องเป็น i5 Gen 11 นะครับ RAM 16 Hard disk 512 แล้วก็การ์ดจอเป็น 1650 Max Q นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลอง test กันให้ดูว่าตัวเนี้ยมันจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่เผื่อไว้เปรียบเทียบกับเครื่องอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับ คะแนนได้ประมาณนี้ นี่เป็นกราฟมอนิเตอร์นะครับว่าการทำงานเป็นยังไง ถือว่าคะแนนสูงพอสมควรเลยนะสำหรับเครื่องที่เป็น โน้ตบุ๊กอะครับ คือมันเอาไปเทียบกับพวก PC ไม่ได้หรอก แต่คะแนนประมาณเนี้ย เล่นพวก GTA หรือว่าเกม ดังๆหลายๆเกมได้เลย ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับผม ประมาณนี้ครับ